บก.วประเด็นขอเสนอสรุปโคตรดราม่าเรือฟ้องพรีเมียร์ลีกศึกใหญ่ชี้ชะตาวงการฟุตบอล ข่าวใหญ่โลกฟุตบอลเกิดขึ้นแล้วครับ เมื่อแมนซิตี้ยื่นฟ้องพรีเมียร์ลีกข้อหาพยายามใช้กฎใหม่ จนพวกเขาเสียผลประโยชน์นะครับ รวมถึงยังมีดราม่าที่ซิตี้ไปวิจารณ์ทีมร่วมลีกว่า Tyranny of the Majority หรือเผด็จการเสียงข้างมาก ซึ่งผลลัพธ์ของการสู้คดีครั้งนี้อาจพลิกโฉมวงการฟุตบอลอังกฤษได้เลย จุดเริ่มต้นของเรื่องนี้ครับเกิดขึ้นเมื่อกลุ่มทุนซาอุมาเทคโอเวอร์นิวคาสเซิลเมื่อปี 2021 พรีเมียร์ลีกกังวลว่านิวคาสเซิลจะใช้ trick เหมือนแมนซิตี้นะครับที่อัดฉีดเงินจากสปอนเซอร์ในเครือเข้าสโมสรแบบเวอร์ๆเพื่อให้รอดจากกฎควบคุมการเงิน หากใครไม่เข้าใจขอยกตัวอย่างสมมุตินะครับ เช่นบริษัท A ที่อยู่ในเครือของนิวคาสเซิลอยากเอาเงินมาสนับสนุนสโมสร 50 ล้านปอนด์เพื่อให้สโมสรมีรายได้เยอะแล้วก็เอาเงินไปเสริมทัพได้เต็มที่ แต่อย่างไรก็ตามพรีเมียร์ลีกมองว่าเงินจากบริษัทนั้นเนี่ยมันผิดปกติ ผลประกอบการจริงๆ ไม่ควรมีเงินเพียงพอที่จะมาเปย์50 ล้านปอนด์เท่านั้นไม่พอที่มาที่ไปก็ส่อแววใช้ trick กระเป๋าซ้ายเข้ากระเป๋าขวาแบบซิตี้เลยต้องตรวจสอบกันหน่อย จนนำมาสู่กฎที่ชื่อว่า Associated Party Transaction หรือว่า APT จำชื่อไว้ดีๆนะครับ APT นี่คือกฎที่จะเข้ามาคุมตรงนี้ครับ แล้วก็มอบหมายหน่วยงานกลางที่ดูแลเรื่อง Fair Market Value หรือ FMV มาช่วยประเมินอีกทีว่ามูลค่าของบริษัทนั้นๆเนี่ยควรจะสนับสนุนสโมสรได้มากสุดกี่ล้านปอนด์เพื่อไม่ให้เวอร์จนเกินไป ผลลัพธ์ของกฎนี้มีอะไรบ้างครับ คราวนี้ไม่ยกตัวอย่างและเอาเหตุการณ์จริงไปเลย ตอนนี้ครับสปอนเซอร์หน้าอกเสื้อของนิวคาสเซิลก็คือเซล่าเป็นบริษัทจากซาอุนะครับซึ่งตามหลักเนี่ยถ้าไม่มีกฎ APT มาช่วยดูแลตัวเลขเงินสนับสนุนอาจพุ่งไปแบบไร้ขีดจำกัดก็ได้ แต่พอมีกฎนี้นะครับทำให้ตัวเลขอยู่ที่ 25 ล้านปอนด์เท่านั้น ลองคิดภาพตามนะครับ หากบริษัทเซล่าไม่ได้ลงบัญชี 25 ล้านปอนด์แต่เป็น 50 หรือว่า 100 ล้านปอนด์นิวคาสเซิลจะขยับตัวในการเสริมทัพได้เต็มเหนียว ไม่ต้องมากักเหมือนทุกวันนี้ พวกเขาจะเติบโตได้ไวในเวลาแค่ไม่กี่ปี แต่พอมีทั้งกฎ PSR คุมการเงินกฎ APT มันเลยทำให้นิวคาสเซิลพัฒนาทีมช้ากว่าปกติครับ APT ปรากฏตัวต่อสาธารณะมาตั้งแต่ปี 2021 นะครับ แต่พรีเมียร์ลีกอยากให้กฎนี้มันเข้มงวดแล้วก็จริงจังมากขึ้น คือจะไม่ได้ดูแค่รายได้เวอร์ไปไหม แต่จะดูที่มาที่ไปของสปอนเซอร์แบบละเอียด เลยมีการเรียกประชุมตัวแทนพรีเมียร์ลีกเพื่อโหวตอนุมัติทางการเมื่อช่วงต้นปี ผลออกมานะครับว่า 12 ทีมเห็นด้วยกับกฎนี้ 6 ทีมคัดค้าน และอีก 2 ทีมไม่ลงคะแนนเสียง กฎจะผ่านก็ต่อเมื่อคะแนนเป็น 2 ใน 3 นะครับ ซึ่งตามหลักเนี่ย 12 จาก 20 มันก็ยังไม่ใช่ 2 ใน 3 ถูกไหมครับ ต้องเป็น 14 เสียงต่างหาก แต่พอมีทีมไม่ลงคะแนนไป 2 เสียงเนี่ย สื่อบอกว่ามันจะคิดแบบ 20 ทีมไม่ได้แล้ว ต้องคิดแบบ 18 ทีมแทน ดังนั้น 12 จาก 18 มันเลยกลายเป็นครบ 2 ใน 3 พอดีครับ นิวคาสเซิลก็คงเซ็งนะครับที่เจอกับเรื่องนี้เพราะไปทางลัดไม่ได้ เลยต้องทำวิธีตามปกติตามกฎไปก่อน แต่ทีมที่เดือดสุดคือซิตี้เพราะพวกเขากำลังโดนห้ามใช้ trick ต่างๆ ที่ทำอยู่ในปัจจุบัน ซึ่งถ้ากฎใหม่ใช้ทางการเมื่อไหร่เนี่ยจากตัวเลขสปอนเซอร์มหาศาลของสโมสรที่ทำให้รอดกฎ PSR ได้ทุกปี มันจะกลายเป็นหล่นวูบและเสี่ยงต่อการโดน PSR เล่นงานทันทีนะครับรายงานจาก The Times นะครับสื่อดังบอกว่า 10 อันดับแรกของผู้สนับสนุนหลักซิตี้เนี่ยมีถึง 4 เจ้าที่มาจากบริษัทในเครือเจ้าของสโมสร ซึ่งมันส่งผลต่อรายได้สโมสรแน่นอนครับซิตี้เลยยื่นเรื่องฟ้องกลับพรีเมียร์ลีกไปตั้งแต่ช่วงกุมภาพันธ์ตัวเอกสารมีมากกว่า 165 หน้า และทางพรีเมียร์ลีกก็แจ้งให้แต่ละทีมทราบแล้วนะครับว่าคดีนี้จะเริ่มพิจารณาวันที่ 10 มิถุนายน ซึ่งต้องใช้เวลาในการสู้คดี 2-3 สัปดาห์ เอกสารดังกล่าวนะครับซิตี้พยายามประท้วงว่าเป็นการเลือกปฏิบัติจากพรีเมียร์ลีกแล้วก็ทีมร่วมลีกด้วย จนนำไปสู่คำว่าเผด็จการเสียงข้างมาก ซึ่งกระแสต่างประเทศโจมตีท่อนนี้กันค่อนข้างเยอะนะครับเพราะถ้าซิตี้เลือกใช้คำแบบนี้ นั่นหมายความว่าซิตี้ไม่ยอมรับผลเสียงข้างมากหรือเปล่า ในขณะที่ทีมอื่นทำตามกฎกันหมดทำไมโดนกล่าวหาว่าเป็นเผด็จการ The Times ยังบอกด้วยนะครับว่า 10 จาก 12 ทีมพรีเมียร์ลีกที่โหวตเห็นด้วยกับกฎนี้เนี่ยยินดีให้การและเป็นพยานหนุนหลังพรีเมียร์ลีกเต็มที่เรียกว่าพร้อม fight กับซิตี้เลยทีเดียว แต่ก็มีอยู่หนึ่งทีมนะครับออกตัวสนับสนุนซิตี้เช่นกัน สื่อไม่ได้บอกนะครับว่าเป็นใครแต่ต่างประเทศวิเคราะห์กันว่าน่าจะเป็นนิวคาสเซิลซึ่งย้ำนะครับยังไม่มีการยืนยันแต่คาดการณ์เฉยๆเพราะว่านิวคาสเซิลเองก็เสียผลประโยชน์จากกฎ APT แบบเต็มๆเชลซีเองก็มองข้ามไม่ได้ครับเพราะว่าผู้สนับสนุนหน้าอกเสื้อ Infinite Athlete ที่จ่ายปีละ 40 ล้านปอนด์เนี่ยมีส่วนเกี่ยวข้องกับบริษัท Clearlake Capital ที่เป็นเจ้าของเชลซีซึ่งตอนแรกเนี่ยกฎ APT เนี่ยพยายามจะกดไม่ให้ยอดมันถึง 40 ล้านปอนด์ด้วยเพราะว่าเชลซีไม่ได้เล่น UCL ทำไมมีคนยอมจ่ายเงินแพงและทาง Infinite เนี่ยก็ยังมีผลประกอบการไม่ได้เยอะขนาดนั้น สิ่งที่จะเกิดขึ้นจากนี้คืออะไรหากพรีเมียร์ลีกเป็นฝ่ายชนะซิตี้ต้องล้างระบบการทำบัญชีแบบใหม่หมดนะครับต้อง reset ทุกอย่างต้องลดผู้สนับสนุนในเครือและไปหาจากภายนอกมากยิ่งขึ้นรวมถึงงบเสริมทัพต่อปีก็น่าจะน้อยลงด้วยนอกจากนี้พรีเมียร์ลีกก็จะมีมาตรฐานชัดเจนไม่มีความเหลื่อมล้ำเรื่องเงินอัดฉีดสโมสรซึ่งทำให้ทีมเล็กพอลืมตาอ้าปากได้บ้างในทางกลับกันครับหากซิตี้เป็นฝ่ายชนะเมื่อไม่มีกฎ APT อีกต่อไปซิตี้หรือทีมอื่นๆนะครับจะลงบัญชีสปอนเซอร์ในเครือเท่าไหร่ก็ได้คุณจะยัด100ล้านปอนด์ต่อชิ้นก็ได้แต่ห้ามมีหลักฐานว่าคนจ่ายเงินคือเจ้าของสโมสรนะครับเพราะยังไงก็ตามกฎ PSR หรือ Financial Fair Play ของ UEFA เนี่ยเขายังห้ามการอัดฉีดจากเจ้าของทางตรงแต่ทางอ้อมมีทำกันเยอะถ้าไม่มีหลักฐานออกมาทีมไหนที่เจ้าของสโมสรรวยจะได้เปรียบแบบสุดขีดครับมันจะหนักยิ่งกว่ายุคโรมันอับราโมวิชเข้ามาเทคโอเวอร์เชลซีแล้วก็เปย์ทีมเดียวอีกเพราะหลังจากนี้มันจะกลายเป็น 2-3 ทีมหรืออาจจะมากกว่านั้นที่เปย์แบบไม่อั้นนอกจากนี้ครับมันยังมีผลต่อรูปคดี 115 กระทงของแมนซิตี้ด้วยซึ่งข่าวจาก The Times บอกว่าการพิจารณาคดีจะเกิดขึ้นในเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับกินเวลาประมาณ 6 สัปดาห์คำถามคือทำไมถึงมีผลต่อรูปคดีต้องบอกว่า 115 กระทงที่ว่าเนี่ยพรีเมียร์ลีกไม่พอใจซิตี้ที่อาจจะนะครับย้ำว่าอาจจะตกแต่งบัญชีสปอนเซอร์เพื่อให้ตัวเลขมันสูงและไม่โดนกฎ PSR ซึ่งถ้าพรีเมียร์ลีกเริ่มต้นด้วยการแพ้คดี APT ก่อนที่คุมมูลค่าสปอนเซอร์เนี่ยซิตี้เขาก็อาจจะอ้างสิทธิ์ได้ว่าการอัดฉีดจากสปอนเซอร์ในเครือมันไม่ได้ร้ายแรงขนาดนั้นซะหน่อยจากที่คาดว่าตอนแรกอาจจะโดนลงโทษเช่นปรับตกชั้นปรับพ้นลีกมันอาจจะกลายเป็นเบากว่านั้นหลายเท่าตัวเลยทีเดียวซึ่งบรรดาสื่อต่างประเทศบอกตรงกันนะครับว่า APT คดี APT ตรงนี้น่าจะได้ข้อสรุปไม่เกิน 1 เดือนจากนี้และเป็นการชี้ทิศทางสู่คดี 115 กระทงได้เลยถ้าพรีเมียร์ลีกเป็นฝ่ายชนะวงการฟุตบอลก็คงไม่เปลี่ยนจากปัจจุบันมากนักแต่หากซิตี้เป็นฝ่ายชนะทุกคดีเตรียมตัวดูพรีเมียร์ลีกยุคใหม่ได้เลยครับมันจะไม่ได้มีนักลงทุนมหาศาลแค่แมนซิตี้หรือนิวคาสเซิลแต่จะมีตามมาแบบนับไม่ถ้วนเลยครับถ้าเกิดใครชอบช่วงบก.วประเด็นแบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับทางขอบสนามด้วยช่วงนี้ปีเตอร์โบ๊ทขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ